และตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะมาแวะชมก่อนจะกลับนะครับผม อ่า เป็นจุดที่เรียกว่าป่าหินงาม น่าจะเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยแหละครับ เพราะว่า ตรงนี้แหละ มอหำตั้งที่ว่าเนี่ย อยู่ตรงนี้แหละ จุดนี้นะครับ ลานหินงาม ถ่ายป้ายไว้ เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่ามาถึง
ไปไม่ไหวว่ะ นี่จะมาถ่ายรูปป้าย
ผมไปถ่ายตัว
ไปไม่ไหวว่ะ
โอ้มาเร็วตรงนี้
ชีวิตคือการเดินนะครับผม วันนี้ อย่างต่ำก็ประมาณ สามกิโลแล้วนะครับ เส้นทางชมธรรมชาติมาถึงตรงนี้เนี่ย เต็มวันน่าจะได้สัก เจ็ดกิโลได้ปะ นี่ครับ ใกล้จะถึงจุดชมวิวแล้ว ป่าเด็กชายพิมพ์นำทางนะครับ เด็กชายพิมพ์คิดว่าวันนี้เป็นไงครับ ได้ระยะทางไหมวันนี้
โอ้ห้าโลแล้วมั้งเนี่ยวันเนี้ย
อุ้ย โทษโทษ โอ้หินสวยนะ เส้นทางแบบเนี้ยหาไม่ได้ง่ายๆ วันนี้เราจะค้นหาอะไรครับ เรามาถึงมอนี้แล้วเราต้อง
หินถ้ำมอง
หินถ้ำมองนะครับ ไหนถ้ำอยู่ไหนครับ อ๋อ นี่มีรูตรงนี้นะ
ฮะ
โอ้ มีฟีฟ่าฟีฟ่าด้วยอยู่ตรงนู้น ถ้วยฟีฟ่า
เฮ้ยไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ถ้วยฟีฟ่าเอ่อ ถ้วยบอลโลกบอลโลก
หินปราสาทนะครับ
ไหนแล้วอันไหน
ตอนนี้เราก็ มาไกลแล้วนะครับผม
อันนี้หินแม่ไก่แล้วอันไหนมอง
หินแม่ไก่ แล้วก็หินมอหำตั้ง โอ้ เราใกล้จะบรรลุภารกิจแล้วนะครับ
นั่นเหรอ อ๋อนี่มอ
โอ้ อันนั้นแม่ไก่แน่ๆเลย แล้วหำตั้ง โอ้ เห็นแล้วครับผม วันนี้เราจะบรรลุภารกิจ
ที่มีมอหามตั้งแล้วก็อะไรนะ
พาหำหด พาหำหดเลยมาแล้ว
เหรอ
หมอกมันเยอะ คนมันเยอะด้วย เราเข้าไม่ถึงเรากันเนี่ย ครับลงได้แต่เปียกหน่อย
ทางลง ลง
ครับ
ไหมดูเช็คก่อน โอ้ย
โอ้ เจอแล้วครับผม เหมือนอะไรครับเนี่ย มันคล้ายอะไรเนาะ
เสร็จแล้วโอ๊ต
เออ
นี่ โอ๊ต
นี่คือสิ่งที่น้องๆตามหาใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห เป็นไง สุดยอดไหม
ไป ยัง
ถึงจุดมุ่งหมายแล้วที่พวกเราทุกคน
ยังครับ ยังครับยังครับ
อ๋อ
อีกหลายจุด
จะไปไหนจุดครับ
อีกอีกไปพระครับ ไป
โอ้ยอดเยี่ยม สู้ๆนะ โอเค รูปๆไว้
ไป วิ่ง
เราข้ามจุดสำคัญไปนะครับ ไปดูแม่ไก่ก่อนดีกว่า แม่ไก่ แม่ไก่ ตอนนี้เด็กๆขึ้นแม่ไก่อยู่ครับ
ไปแล้ว ช่วยเราด้วย
หินแม่ไก่ยักษ์นะครับ ถ้า คำนวณไม่ผิดน่าจะเป็นหัวไก่กับหางไก่นะ ถือว่าจบภารกิจแล้วนะครับของวันนี้
ไปยืน
เรามาจนถึงตรงนี้แล้ว ก็แบตหมดพอดีครับ ขอปิดรายการแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
อ่ะปีมยืนยืนตรงกลางเลย